โอเคครับกราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนครับอยู่กับรายการ SILLY Talk ครับกับแขกรับเชิญที่หายไปเกือบปีได้พอมาค่อนข้างหลายคลิปอยู่ใน SILLY Talk วันนี้มาอยู่กับหัวข้อ safezone วันนี้เราก็จะมาเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ของพวกผมทั้งสองคนโดยตรงครับเดี๋ยววันนี้จะให้คุณทึดเปิดก่อน
สวัสดีครับผม ชื่อฮึดนะครับ จากเพจ Optional Opinion ครับ ส่วนใหญ่คำว่า safe zone ใช่ไหมถ้าพูดให้มันตรงๆความหมายมันก็คือแบบพื้นที่ปลอดภัยอะเนาะพื้นที่ที่เราจะไม่ถูกแบบว่าสินคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย พื้นที่ที่เราแบบต้องแคร์สายตาใครอะไรที่ที่เราจะเดินแก้ผ้าก็ได้อะไรคือ safezone ส่วนตัวกูนะเว้ยคิดว่าแต่คนก็คงรู้สึกอย่างเงี้ยว่ามันไม่ใช่สถานที่เว้ยคือมันคือความรู้สึกมากกว่าทุกวันนี้ใช่ไหมกูแบบว่าทำงานพวกขับรถส่งอาหาร delivery อย่างเงี้ยโคตรอันตรายนะเว้ยมอเตอร์ไซค์อยู่บนถนนเลยกูแม่งรู้สึกแบบภัยอะทำสิ่งนี้แล้วกูแบบสบายใจอะต้องไปลาค่าฟันอะไรกับใครมากมายอยู่กับตัวเองเป็นความรู้สึกอย่างนั้นจะให้พูดเกี่ยวกับบ้านที่เชื่อมโยงความรู้สึก safezone นี้ว่าส่วนตัวแล้วกูมีไหมเคยมีตอนที่ยังรู้สึกว่าได้รู้เรื่องอะไรมากมายเกี่ยวกับโลกนี้ไม่รู้ว่าพอเรามันมีเรื่องลึกลับซ้อนอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าหรือไม่รับรู้ว่าสัมพันธ์ในครอบครัวที่แท้จริงมันเป็นยังไงแย่แค่ไหนอะไรเท้าความไปก่อนว่าช่วงนั้นน่าจะเป็นขึ้นม.ปลายใหม่ๆรู้สึกแบบใส่ทุกอย่างชีวิตตัวเองเวลาเราสงสัยใช่ไหมเราก็จะหาคำตอบใช่ป่ะเรื่องนึงที่กูสงสัยที่สุดในบ้านกูก็คือครัวกูนี่แหละมีสัญญาณแปลกๆมามากมายเลยว่าแบบคนนี้จะไม่ถูกกับคนนี้ทาคนนู้นให้กูฟังทาคนนี้ให้ฟังทั้งที่แบบว่าบางทีสิ่งที่กูเห็นเขามันแบบเอ้าเขาก็ไม่ได้คนแย่อะไรขนาดนี้หว่าแล้วเขามีอะไรต้องนินทาอะไรขนาดนั้นวะก็หาคำตอบอะเริ่มต้นหาคำตอบอะก็มีความคิดที่ว่าเปลี่ยนนิสัยของคนนั้นด้วยนะเว้ยเราเริ่มออกหาคำตอบอย่างเงี้ยรู้สึกว่าก็อาจจะจริงว่าแบบเฮ้ยคนคนนี้มันอาจจะไม่ใช่แบบคนที่เราคิดอะไรถ้ามาคิดดีๆมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นสุดท้ายบางทีคนที่แบบว่าคนที่แย่จริงๆอ่ะอาจจะเป็นคนที่มานินทาคนคนนั้นให้เราฟังก็ได้ซึ่งเป็นคนใกล้ตัวเราคนในครอบครัวเราอะไรทำนองเนี้ยมันได้เห็นความจริงมากขึ้นเรื่อยๆมันก็รู้สึกว่าแบบเดือดมันเริ่มแบบว่าเข้ามาเรื่อยๆอ่ะอันนี้ต้องเล่านิดนึงว่าแบบคือเด็กอ่ะกูไม่เคยเห็นคนที่แบบว่าบ้านทะเลาะกันแรงๆไงถึงขั้นตบตีอะไรอย่างเงี้ยพอโตขึ้นมาเริ่มเห็นพอมันได้เห็นปุ๊บในอุดมคติกูแม่งคนคนนี้ที่กูเห็นเขาว่าเอ้ยเป็นคนดีมาตลอดชีวิตอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ไงเป็นว่าเรา treat เขาต่างออกไปจากเดิมมากเรานิ่งขึ้นเงียบขึ้นปัญหาอะไรก็ค่อยพูดค่อยบอกกันเงียบพอเราไม่ได้สื่อสารใช่ป่ะมันก็จะแบบว่าเกิดการเก็บกดอะไรไม่นานหรอกพวกนี้มันก็ต้องหาที่ปล่อยสิ่งที่จะเอาออกไปปล่อยมันไม่ใช่ที่บ้านไงถึงมันที่มาว่าในบ้านแม่งไม่ใช่ safezone ของเราอะสามารถบอกสิ่งที่อยู่ในใจเราให้ที่บ้านฟังได้สามารถบอกปัญหา เราให้เขาฟังได้เราก็เลือกที่จะไปบอกกับเพื่อนแฟนหรือใครก็ตามที่เราเห็นว่าทรงแล้วแบบเออฟังกูได้เว้ยคงเป็นจุดเริ่มต้นนั่นแหละ แล้วของไอ้อะ
โซนของผมก็คือบ้านนั่นแหละไม่ได้แบบที่ไหนไกลตัวมากเพราะมีปัญหาก็แบบอาจจะมีทะเลาะกันบ้างแหละแต่สุดท้ายก็คุยเคลียร์ใจก็จบบางทีเราก็ต้องมองด้วยว่าถ้าเราไปอยู่ข้างนอกแบบอยู่หอเงี้ยเคยมีคิดนะว่าแบบเบื่อว่ะอยากไปอยู่หอแบบบ้านแม่งแบบอัดอะอยู่ไปก็แบบไม่เข้าใจด้วยความที่ตอนนั้นออนไลน์มันก็ยังแบบใหม่ๆเขาอาจจะยังไม่ได้เข้าใจอะไรมาก
อืม อ่า อืม
ความเข้าใจผิดเข้าใจกันเกิดขึ้นผิดใจกันจะมีปากเสียงกันบ้างแบบอยู่หอดีไหมวะเราคิดไปคิดมาแบบไปอยู่หอแบบ <laughs> คือต้องบอกกันว่า <laughs> หอมีแต่เซเว่น
อ่า
แบบตื่นมาก็คือมีแต่เซเว่นด้วยคือร้านอาหารกว่าจะเปิดครบทุกร้านก็คือแบบ10 โมงคือเราก็ต้องมองเรื่องแบบอาหารการกินสภาพแบบแวดล้อมความเป็นอยู่ตรงแถวนั้นด้วยแบบ
ปัจจัยสี่ครับ
ถ้าไปอยู่อาหารการกินสุขภาพจะเป็นไงวะอยู่บ้านยังไงก็ดีกว่าอันนี้มุมมองผมนะแบบเรื่องอาหารการกินเรื่องอย่างเงี้ยมันก็สำคัญด้วยดีกับที่บ้านเคลียร์กันโอเคก็ถือว่าแบบไม่ได้มีอะไร ผิดใจต่อกันว่าก็ยังอยู่บ้านได้แบบปกติต้องคุยกันอะคือบางทีคำถามอะไรที่เราแบบสงสัยแบบขัดใจเราอะเราก็แบบถามพ่อแม่ตรงๆเลยแบบไม่ต้องอย่างงู้นนะทำไมต้องอย่างงี้อ่ะพ่อแม่เขาก็บอกให้เราบางทีเหตุผลมันอาจจะแบบขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างโอเคถือว่าแบบ
ใช่ใช่ อืม
จบตรงนั้นแต่ถามเราอยู่บ้านมันเหงาไหมมันก็เหงาแบบอยากเจอเพื่อนอะไรอย่างงี้อันนี้ประสบการณ์คนรอบตัวเขามีเพื่อนแบบเราก็เลยสงสัยแต่เราไม่เคยถามว่าทำไมมาอยู่หอทั้งที่อยู่บ้านแบบอาหารการกินอะไรพวกเนี้ยเขาก็พร้อมกว่าแต่เขาก็เลือกที่จะมาอยู่หอ4-5
อ่า
เดือนอย่างนั้นนะอยู่แบบอยู่อย่างนั้นเลยอะ อาหารการกินมันก็ไม่ได้แบบดีอะไรมากก็ไม่เคยถามจนแบบทุกวันนี้ก็ไม่ต้องถามดีกว่าคือเราก็น่าจะเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงมาอยู่
อ่า
<laughs> เพราะว่า
อืม
บ้านอาจจะไม่ใช่ safezone ของเขาก็ได้ต่อให้เขามีกินดีอยู่ดียังไงแต่ ที่บ้านมันไม่ใช่ safezone
อืม
ก็ออกมาดีกว่า
โซนของบ้านในเชิงรูปธรรมก็คือปัจจัยสี่มันครบแบบว่ามีพร้อมกว่าที่เราแบบว่าจะออกจากตรงนี้ไปอยู่ข้างนอกต้องไปเผชิญเองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมที่กูเล่าไปแหละของกูมันจะเป็นเชิงนามธรรมมากกว่ามันเป็นเชิงความรู้สึกอะไรช่วงมปลายแหละช่วงก่อนจะขึ้นมหาลัยอะเนาะบ้านกูอะก็คิดว่าก็คงเรียนอยู่ในชลบุรีแหละเพราะว่ามหาลัยในชลบุรีมันก็มีหลายที่ใช่ปะล่ะก็ทั้งใกล้บ้านทั้งประหยัดค่าใช้จ่ายอะไรอย่างนี้ด้วย คือตอนนั้นคือกูเบื่อมากกูเบื่อเต็มทีเลยกูเบื่อมากเบื่อแบบเบื่อเบื่อจัดอะเลยแบบหามหาลัยที่อื่นดูแม่งหาที่ต่างจังหวัดนั้นก็เจอมหาลัยที่แบบ อยู่ใกล้ทางไปบ้านแม่นี่ไงเพราะบ้านที่กูอยู่ที่เนี่ยที่ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ชลบุรีเนี่ยบ้านที่กูอยู่กับพวกย่าแต่บ้านแม่กูอะอยู่กรุงเทพก็เลยไปเจอมอที่มันใกล้ๆบ้านแม่กูตัดสินใจแหละไปเรียนอยู่ที่มอนั้น มันก็พอได้เข้าไปจริงๆมันก็รู้สึกดีนะถึงเราจะต้องแบบไปผจญภัยเองไปแบบว่าแบบดูแลตัวเองอ่ะก็มองว่ามันก็เป็นโอกาสที่ทำให้กูแบบว่าได้เรียนรู้ว่า การเติบโตมันคืออะไรอะเนาะเราได้เริ่มทำงาน หาเงินมาจ่ายพวกค่าของรายเดือนเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็ลำบากอะแต่มันก็แบบมันก็รู้สึกเป็นตัวเองมันก็รู้สึก happy กว่า อีกอย่างหนึ่งตอนกูไปอยู่หอมันได้อยู่กับเพื่อนตลอดด้วยแหละมันได้คุยอะไรกันอย่างเงี้ยบ่อยมันได้เคลียร์มันได้คุยแบบระบายกันมันได้แบบมันได้ปฏิสัมพันธ์อะไรกันตลอดอะไรเงี้ยมันก็ไม่เบื่อแต่ก็ใช่ว่าจะไม่กลับมาที่ชลบุรีนะคือกูมี mindset ที่ว่าคนเรามันเปลี่ยนแปลงกันได้ตลอดอะคือกูไม่อยู่เนี่ยไปเรียนเนี่ยเทอมหนึ่งเนี่ยมันก็ 3-4 เดือนอะเนาะอากาศบ้านมันก็คงแบบมันก็ต้องดีขึ้นบ้างแหละกูอยู่บางทีมันก็แบบมันก็มีแต่อุดอู้ กลายเป็นว่ากูรู้สึกว่าเหมือนกูชอบประเมินแบบว่าคนอื่นอะสูงเกินไปเว้ยประเมินสูงเกินไปปุ๊บแล้วเขาแบบไม่ได้เป็นตามอย่างที่เราหวังอะกลายเป็นเราที่แม่งแบบเหี้ยทุกข์ใจเองอะจะว่าไงดีวะมันก็เลยทำให้แบบว่าเข้าใจอะไรอย่างขึ้นจากการที่เราแบบว่ามาเจอเองมาเผชิญเองว่าแบบบางทีคนแม่งก็แบบมันก็แล้วแต่คนด้วยแหละว่าเขากระหายที่อยากจะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าหรือ เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรเขาก็อยู่อย่างนั้นไป ไปวันๆอะไรอย่างเงี้ย กูก็ไปอยู่หอได้นะเรียนกูเรียนไปได้ปีหนึ่งอะแหละ เรียนไปได้ปีเดียวสุดท้ายก็ ชีวิตก็ต้องกลับมาอยู่ชลบุรีอยู่ดีแต่กลับมาคราวนี้มันรู้สึกว่า ด้วยความที่เราเนี่ยแหละเปลี่ยนไปเองนี่แหละด้วยความที่เรามี mindset ที่เปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยเราเลยกลายเป็นว่าเราปฏิบัติกับคนในบ้านเปลี่ยนไปพอเราปฏิบัติเปลี่ยนไปปฏิสัมพันธ์ที่เราได้กลับมามันก็เปลี่ยนไปมันก็เปลี่ยนไปทางที่ดีขึ้นด้วยอะจากแต่ก่อนกูคิดว่ากูอยากจะเปลี่ยนแปลงคนอื่นอะไอมีปัญหากับคนนี้อยู่กูอยากจะเป็นตัวกลางเชื่อมเขาเองอะไรอย่างเงี้ยมันกูมีความคิดอย่างนั้นเลยนะเว้ยสุดท้ายมันก็ไม่ได้อะมันเป็นปัจเจกบุคคลอะเพื่อนเมื่อกูเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้กูก็เปลี่ยนตัวเองนั่นแหละเปลี่ยนตัวเองนั่นแหละง่ายดีชีวิตไม่ต้องคิดอะไรมากอะเปลี่ยนตัวเองแล้วก็จะเปลี่ยนคนอื่นก็สิ่งที่เราเปลี่ยนตัวเองเนี่ยส่งต่อให้คนอื่นเขาได้รับรู้เองเหลือก็เป็นนั่นแหละมันก็ไม่ใช่ปัญหาของเราอ่ะมันก็เป็นปัญหาของคนคนนั้นแล้วแหละว่าที่เราส่งต่อไปให้อ่ะพร้อมที่จะรับและแก้ไขในจุดที่มันบกพร่องตรงนั้นไหมมันก็เลยทำให้กูแบบว่าค่อนข้างใจคนอื่นได้มากขึ้นด้วย
รู้สึกว่าหลังกลับมหาลัยเนี่ยเหตุการณ์บ้านนี้มันเคยมีคิดไหมว่าแบบมันแย่กว่าเดิม
มันก็มีไปแต่จุดต่ำสุดเหมือนกันมันก็ไม่ได้แช่อยู่ตรงนั้นยาวอ่ะพอมันแตะปุ๊บมันก็เด้งขึ้นเลยเว้ยว่ามันเหมือนกูมองว่ามันเหมือนทุกคนรู้แล้วว่าแช่เอาไว้อ่ะมันก็แบบมันก็ยิ่งทำให้เราดิ่งอ่ะแล้วชีวิตมันก็ไม่ไปไหนอ่ะจากแต่ก่อนใช่ว่ากูมีปัญหาอะไรอ่ะกูจะไม่ค่อยกล้าบอกที่บ้านเพราะว่าอย่างแรกเลยที่บ้านช่วยอะไรกูไม่ได้เหมือนเขาไม่อยากจะช่วยด้วยแหละเลยทำให้ความไว้ใจตรงเนี้ย ของกูจากกับที่บ้านอ่ะเลยไม่ค่อยมีเลยกลายเป็นของสะสมเรื่อยๆว่ากูมีอะไรกูจะไม่บอกที่บ้านกูจะไปบอกคนที่สามารถแก้ไขปัญหาให้กูได้นั่นก็คือเพื่อนหรือใครก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่คนที่บ้านแต่มาคราวนี้กูกล้าบอกไม่มีปัญหาอะไรบ้างควรแก้ไขกันตรงไหนแรกๆก็มีแหละทะเลาะกันบ้างสิ่งหนึ่งที่กูไม่ค่อยอยากจะคุยกับที่บ้านก็คือเวลากูจะบอกให้เขาปรับปรุงอะไรตรงไหนที่มันไม่โอเคจะลงเอยที่การทะเลาะกันอยู่ดีทะเลาะกันแล้วมันการทะเลาะของกูกับที่บ้านมันไม่ทำให้ อะไรมันดีขึ้นน่ะที่จะได้เคลียร์ใจกันแต่กลายเป็นว่าเอ้ายิ่งทะเลาะยิ่งแย่ทุกครั้งที่กูตัดสินใจจะทะเลาะกับใครอ่ะคือกูเตรียมตัวแล้วว่าปะทะครั้งเนี้ยมันต้องเป็นการปะทะแค่ครั้งเดียวนะสิ่งที่อยู่ในใจกูอ่ะจะต้องบอกออกไปให้หมดสิ่งที่กูต้องการว่ากูต้องการอะไรและสิ่งที่เขาทำได้เขาทำอะไรได้บ้างมันคือสิ่งที่กูอยากจะได้ในการทะเลาะในแต่ละครั้งมันเป็นเหมือนไอ้สัญชาตญาณดิบออกมาอะไรอย่างเงี้ยทะเลาะยิ่งรักกันอ่ะเคยได้ยินปะ
อ่าอ่า
<laughs> แต่กับบ้านกูมันไม่ใช่อ่ะบางแต่ก่อนใช่ป่ะแต่ก่อนช่วงม.ปลายที่กูบอกกูเป็นปัญหายิ่งทะเลาะกันมันยิ่งแย่ต่างคนต่างมีอีโก้อีโก้อีโก้บวกกับกูที่แม่งมีคำถามเยอะชิบหายอะไรอย่างเงี้ยแต่พอกูเริ่มปลงขึ้นมันเริ่มแบบว่าเริ่มไม่ค่อยอะไรอ่ะเริ่มไม่ค่อยอะไรแล้วอ่ะไม่ค่อยอะไรแบบกับอะไรพวกเนี้ยแล้วกูก็พูดกูมีอะไรกูก็พูดด้วยน้ำเสียงดีๆนะไม่ใช่แบบว่าน้ำเสียงไม่พอใจเนี่ยก็พูดดีๆกับเขาไปเขาก็ปรับให้ ช่วงแรกในการเปลี่ยนแปลงมันก็มีบ้างแหละที่ปะทะกันแต่ก็ปะทะกันไม่นานหรอกเรา ใช้เหตุผลสู้อย่างเดียวกูจะไม่ใช้อารมณ์ก็มีอารมณ์แหละแต่กูจะขุดเหตุผลมาสู้มันง่ายๆมันสะใจกว่าแหละ <laughs> ก็ได้ประโยชน์กว่าด้วยก็ดีขึ้นเรื่อยๆซึ่งตอนนี้มันถามว่าตอนนี้มันดีขึ้นอย่างที่กูคิดหรือยังมันก็ยังนะช่วงนี้มันก็ยังเป็นช่วงที่แบบว่าพยายามปรับปรุงให้มันดีขึ้นละกันถ้าทุกวันนี้หรือวันนี้เลยเนี่ยกูทะเลาะที่บ้านจริงๆกูก็แค่ขับรถไปหาเพื่อนหรือไปหาใครก็ตามที่กูรู้จักที่เขาต้อนรับกูอยู่กับเขาสักคืนวันรุ่งขึ้นกลับบ้านมีทางเลือกเยอะไงแต่ก่อนคืออย่างว่าเราเป็นเด็กอ่ะเราทำอะไรไม่เป็นอ่ะจะออกไปไหนก็ออกไม่ได้ไม่มียานพาหนะส่วนตัวไม่มีเงินแต่ทุกวันนี้คือเราดูแลตัวเองได้เราก็ไม่มันก็ไม่มีอะไรที่เราจะต้องไปเอาจากเขาอีกแล้วอ่ะเราไม่โอเคเราก็ออกไปสักพักหนึ่งแล้วค่อยกลับมาแต่ถ้าทะเลาะกันอีกก็จะใช้วิธีเดิมมาแหละก็ใช้เหตุผลคุยกันถามว่าปัญหาคืออะไร เราจะแก้ปัญหาตรงเนี้ยร่วมกันได้ยังไงบ้างหลักๆมันก็อยู่ที่การสื่อสารแหละบ้านกูการมันเป็นปัญหามันมีปัญหาเรื่องการสื่อสารอยู่แล้วไงกูเลยซีเรียสเรื่องการสื่อสารเป็นพิเศษ
ก็เคยเป็นเพราะว่า สื่อสารกันไม่เข้าใจอ่ะก็มีทะเลาะกันบ้างอะไรเงี้ยบางทีแบบมีช่วงที่โควิดอยู่บ้านก็แบบทะเลาะกันรุนแรงพอสมควรกับแม่นะ จนต้องแบบมีพี่คนหนึ่งคนกลางมาช่วยแบบจะทำยังไงก็ได้ให้แม่กูเนี่ยกลับมาคุยกันอ่ะสุดท้ายก็กลับมาคุยกันได้อืม
อืม
เป็นเพราะว่าอ่ะมีคนกลางมาช่วยด้วยอันนี้อาจจะโชคดีเพราะว่ามีคนกลางมาช่วยแบบเกลี้ยกล่อมแม่กับเกลี้ยกล่อมฝั่งผมก็เลยแบบ
อ่า
อาจจะแบบ happy ending อะไรอย่างนี้ก็ว่าไป
กูอ่ะเป็นคนที่อาจจะแบบว่าถ้าจะคุยทะเลาะกันจริงๆอ่ะถ้าไม่มีเหตุผลกูจะไม่คุยและพอกูพูดเหตุผลตอบกลับไปกับคนที่ทะเลาะกับกูอ่ะถ้าเขาไม่มีเหตุผลรองรับในสิ่งที่เขาพูดออกมาพอมากพออ่ะมันจะกลายเป็นว่าเขาอายพอเขาอายเขาก็จะไม่กล้าทะเลาะกับกู
อ่า
เพราะว่าถ้าทะเลาะก็ไม่ชนะ หรือถ้าชนะก็ชนะแบบรู้อยู่แล้วว่ามันแบบมันไม่ได้อะไรอ่ะเออกูก็จะเงียบให้เขาพูดไปคนเดียวมันก็จะกลายเป็นว่าคือกูไม่ได้มองว่าการทะเลาะกันมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะถ้าเราทะเลาะกันเพื่อหาจุดร่วมหรือหาสาเหตุของปัญหาจริงๆอ่ะกูว่ามันคุ้มนะที่จะทะเลาะกันจริงๆอ่ะอืม
ไม่ว่าจะทะเลาะกับแฟนเพื่อนคนที่บ้าน บางคนอาจจะคิดว่าโอ้ยพยายามแบบไม่ให้การทะเลาะมันเกิดขึ้นแม้แต่ครั้งเดียวแล้วก็เกิดขึ้นครั้งเดียวปุ๊บแบบโอ้เฟลแบบถือว่าเป็นเรื่องใหญ่แต่ไม่ใช่มันคือเรื่องที่ดีทะเลาะกันแล้วมันดีขึ้นนะได้ปรับความเข้าใจขึ้นนะแต่ถ้ายิ่งทะเลาะกันแล้วมันยิ่งแย่นี่ก็อ่ะอีกเรื่องนึงอะ
ใช่ใช่ ใช่ ทะเลาะกันมันเหมือนชอบเปรียบเทียบเป็นเหมือนมันเป็นเหมือนกล้ามเนื้ออักเสบอะกล้ามเนื้อที่มันมี tension สูงๆอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นเส้นที่แบบพันกันอยู่อะซึ่งการทะเลาะกันมันคือการเข้าไปนวดเว้ยนวดเพื่อคลายกูชอบมองมันเป็นอย่างนั้นไม่ได้บอกว่าการทะเลาะเป็นเรื่องที่ถูกเสมอไปไงบางคนมันเอะอะอะไรก็จะแบบหาเรื่องใส่เดี่ยวหาเรื่องมีเสียงมีการวิวาทอะไรอย่างเงี้ยตลอด มันก็ไม่ได้อยู่แค่แบบว่าสังคมเราคนเดียวมันก็มีเรื่องสังคมของคนอื่นด้วยแบบว่าประเทศะเนาะเราจะไปแบบยืนใส่เดี่ยวกันกลางห้างเรื่องเป็นเรื่องมันก็ไม่ใช่ไงแต่กูมองว่าถ้าเราสื่อสารกันดีอยู่แล้วอ่ะสื่อสารกันดีๆบอกความต้องการเราบอกความต้องการเขาว่าการทะเลาะบางทีมันก็ไม่เกิดขึ้นหรอกทะเลาะมันเกิดมาจากการที่เราอ่ะไม่สามารถบอกสิ่งที่เราต้องการ กับเขาได้ แล้วทีนี้มันสะสมมาเรื่อยๆ เออสะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งมันระเบิดออกไงมันจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าแต่ถ้ามันระเบิดออกแล้วมันแก้ไขปัญหาได้มันได้เข้าใจกันมันได้แบบว่ามันได้มีอารมณ์ประมาณว่าอ๋อเอ้า มันมีปัญหาอย่างนี้ด้วยเหรอวะกูไม่รู้เลยเอออย่างนั้นมันก็ดีไง
อ่ะมันยังมีกรณีหนึ่งที่วัยรุ่นอย่างเงี้ย เขาอยู่บ้าน
อ่ะ
แบบมอต้นนะแบบอยู่บ้านแบบ บ้านไม่ใช่เขาจะแบบเออบ้านแม่งไม่ใช่ safezone ว่ะอะไรแฟนระบายให้แฟนฟังพอแบบ
อืม
ระบายให้แฟนฟังนู่นนี่นั่นแบบโอ้ยอยากเบื่อบ้านว่ะอยากไปอยู่กับแฟนมากกว่าอยู่บ้าน
อ่ะ
วางแผนนู่นนี่นั่นแบบอยากจะหนีออกจากบ้านอย่างเงี้ยคือ อันนี้มันถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยเราจะไอ้นี่กับเด็กประเภทนี้ยังไง
ในสมัยนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติเลยก็ว่าได้นะไอเด็กไอการที่แบบว่าเด็กจะมีความคิดหนีออกจากบ้านอะไม่อยากพูดอะไรเยอะก็คือเอาเรามองดูสังคมแล้วกันหรือสังเกตเพื่อนรอบๆข้างแบบว่าอาจจะมาระบายเรื่องครอบครัวกับเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยสังคมมันก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วเวลามีปัญหาอะไรก็ยิ่งไม่คุยกันอะไรอย่างเงี้ยไม่คุยกันแล้วก็ไม่เข้าใจท้ายแล้วที่บอกเด็กคนนั้นเขาก็หนีไปอยู่เขาก็จะหนีไปอยู่กับคนที่เข้าใจเขามากกว่า
อืม
เป็นเด็กอ่ะมันกูว่ามันไม่แปลกหรอกที่จะคิดแค่นั้นอ่ะมันไม่แปลกเลยเว้ยมันเป็นธรรมชาติมากแต่ถ้ากูได้เจอเด็กประเภทนั้นจริงๆอ่ะนะกูก็คงบอกว่ายังไงอ่ะกูก็คงชวนมาอยู่กับกูก่อนสักพักหนึ่ง มานั่งคุยกันนั่งมองปัญหากันดีๆหรืออาจจะไม่อะไรก็ตามหรืออาจจะไม่อะไรเลยก็ได้เว้ยอาจจะไปนั่งอยู่กับเขาเฉยๆถ้าเป็นคนรู้จักนะอันนี้ในกรณีที่เป็นคนรู้จักนะ อาจจะไปแค่นั่งอยู่กับเขานั่งโง่ๆไม่มีอะไรนั่งโง่ๆถ้ามันอยากจะเล่ามันก็คงเล่าแล้วก็มาดูว่าเราเราช่วยอะไรเขาได้บ้างวะอะไรอย่างเงี้ย ใช่ถ้าเป็นกูอะนะถ้าเรื่องไหนกูช่วยได้กูก็ช่วยเต็มที่แหละกูก็ยังมองว่ามันก็จะเป็นเรื่องปกติแหละของวัยรุ่นอะเนาะมันหลายเรื่องอะพูดได้กูเชื่อว่าหลายคนก็คงเคยผ่านกันมา <laughs> ลมพุ่งพล่านหลายๆอย่างมันบวกกับทัศนคติที่ไม่ค่อยเจนโลกเท่าไหร่มันก็ค่อนข้างผลีผลามหลายอย่างบางคนครอบครัวอบอุ่นจริงๆก็อาจจะไม่มีนะแต่กูเชื่อว่าในสังคมไทยหลายๆคนนะโดยส่วนใหญ่อาจจะคงอาจจะต้องเคยมีความรู้สึกอะไรประมาณเนี้ย
มีแว็บหนึ่งอ่ะแบบโอ้ยอยากหนีออกจากบ้านอ่ะเบื่อ
<laughs> เออ
แบบ
เชี่ยแม่ไม่เข้าใจกูเลยว่ะพ่อไม่เข้าใจกูเลยว่ะอะไรอย่างเงี้ย
หนีออกจากบ้านเหมือนแบบ ตามละครอ่ะ
เอาจริงๆในกรณีที่ออกไปจริงๆส่วนใหญ่แล้วมันก็ลงเอยด้วยการสุดท้ายก็ต้องกลับมาบ้านอยู่ดีป่ะออกไปปุ๊บมันได้เข้าใจว่าออกไปแล้วเอาตังค์ไหนแดกอะกรณีข่าวจะหนีไปอยู่กับแฟนครอบครัวฝั่งแฟนจะรับได้มากแค่ไหนพร้อมที่จะรับลูกอีกคนนึงมาอุปการะหรือเปล่า <laughs> มีหลายเรื่องมันก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแหละจะได้เรียนรู้ระหว่างการหนีออกจากบ้านว่าแบบว่าสุดท้ายแล้วคือมึงก็ต้องยอมรับแหละ
ก็คือบางคนคิดได้ไงว่าแบบบางคนเขาคิดได้ว่ามันไม่มีอะไรกินก็กลับมาบ้านบางคนเลือกที่จะไปทำอะไรที่มันผิดศีลธรรม
อืม ใช่ ถ้าใจแตกไปสาย dark เลยอันนั้นก็ต้องดูเป็นกรณีก็ต้องดูเป็นกรณีกรณีไปแหละบางทีเขาหลุดไปสาย
พูดยากอ่ะ
dark ปุ๊บเขาอาจจะรู้แล้วว่าเอ้ยมันไม่ได้ดีมันไม่ได้มันอาจจะไม่ใช่ safe zone เลยก็ได้ เข้าไปอยู่ในนั้นปุ๊บไอ้เหี้ยเจอพี่คนนี้แม่งเข้ามาชวนเราไปทำนู่นทำนี่อย่างดีเลยแต่พอเข้าไปปุ๊บเอ้าไอ้เหี้ยมึงเป็นแค่เอเย่นเหรอมันหลอกกูไปทำงานอะไรอย่างนี้เหรอ
อืม
เขาอาจจะรู้ได้ว่าเอ้ยมันไม่ใช่ถ้าเขาคิดได้แล้วออกมาทันมันก็ดีซึ่งมันก็มีหลายคนแหละที่สาย dark ที่เขาประสบความสำเร็จกันมันก็มีแหละที่เขาคิดได้จริงๆแล้วเขาก็ออกมาแบบพิสูจน์ตัวเองจริงๆหรือถ้าออกจากบ้านแล้วมีปณิธานแน่วแน่ว่ากูอ่ะจะไม่พึ่งครอบครัวอีกแล้วกูจะออกไปยืนด้วยลำแข้งตัวเองนั้นก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเราทำได้จริงๆอ่ะมันก็จะเหมือนละครนั่นแหละ <laughs> ถ้าหนีด้วยเหตุผลไม่ใหญ่มากมันก็สุดท้ายแล้วก็ลงเอยด้วยการกลับบ้านแหละในบ้านยอมรับความจริงคุยกัน สำหรับมึงอ่ะมึงคิดว่าคนหรือ บุคคลอ่ะมึงมีไหมที่เป็น safe zone ของมึงอ่ะมีไหม
อันนี้เหรอ
อาจจะไม่ต้องเล่าอาจจะไม่ต้องเล่าแบบว่าเป็นตัวตนแต่คือแบบ บอกได้ว่าแบบ มึงมีไหมคนที่เป็น safe zone ที่เล่าให้แบบว่า
โซน
มีอะไร
ถ้าตีความคือ
อ่า
safe zone มันก็คือความรู้สึกใช่ไหมอยู่แล้วสบายใจ
มีไหม
ตอนนี้
มีไหมเอออ่า
ตอนนี้เหรอยังไม่มีดีกว่าเมื่อก่อนเคยมี <laughs> แต่ตอนนี้ไม่มีก็คือปกติวันหนึ่งก็จะแบบอยู่บ้านเรื่อยเปื่อยอ่านหนังสือออกกำลังกาย
เหรอ อืม
วันไหนแบบเพื่อนโทรมาหาก็แบบ หรือแบบเพื่อนว่างก็แบบโทรคุยก็ได้อะไรเงี้ยแบบก็แบบไม่ได้คิดอะไรแบบเพื่อนมันเหงาเราก็อยู่เป็นเพื่อนเขาไป ก็อยู่ก็แบบว่างๆก็นั่งตัดคลิปเล่นเกมคือ safe zone ของถ้ามีแฟนมีอะไรอย่างงี้มันก็อาจจะเปลี่ยนแล้วก็ได้
<chuckles>
วันไหนแบบเครียดวันไหนแบบเบื่อๆก็แบบไประบายให้แฟนฟังอย่างเงี้ยหรือบางทีเราอาจจะระบายให้ที่บ้านฟังที่บ้านอาจจะแบบเด็กน้อย
โอ้โห
ไม่เห็นมันนะแบบอันนี้สมมติแบบบางทีแบบปัญหาเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยบางทีแบบไประบายที่บ้านฟังเขาอาจจะแบบมันเล็กน้อยว่ะเฮ้ยมันเป็นเรื่องปกติที่ต้องเจอในสังคมคือเราก็ไม่ได้คาดหวังที่จะต้องมาเจอคำตอบอย่างนั้น
อ่าอ่า ใช่ใช่
เราอยากจะได้แบบสมมติไปเรียนมหาลัยอย่างเจอคนประเภท
<chuckles>
นี้แล้วเรารู้สึกว่ามันแปลกมัน ประหลาดมันไม่เข้ากับเรา คนอีโก้สูงอะไรเงี้ยบางทีเขาเอาไปเล่าให้แม่ฟังแบบแม่เจอพ่อเจอแบบนี้แบบนี้แบบนี้เขาบางทีเขาอาจจะบอกว่าเรื่องปกติในสังคม
อืม
เดี๋ยวไปทำงานเดี๋ยวก็เจอคือสมมติพูดอย่างเงี้ย10 ครั้งเขาจะบอกเรา10แบบ10 ครั้งตลอดคือเราก็แบบเบื่อที่จะนั่นแหละเบื่อที่จะต้องมาฟังอะไรอย่างเงี้ยเราอยากได้แบบอย่างอื่นที่
อืม
ไม่ใช่แบบเนี้ย
อ่า
อย่างช่วงมีคนคุยมีแฟนอะไรเราก็จะไปเล่าให้เขาฟังว่าเฮ้ยแบบเฮ้ยไม่ชอบนี้เลยว่าอะไรเงี้ยเขาจะแบบอธิบายให้ฟังแบบอธิบายแบบในมุมของเขาให้ฟังมันก็แบบมันก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเหมือนกัน ในคำตอบอะไรใหม่ๆบ้างแหละแต่ถ้าตอนนี้ก็คือไม่มี
อืม
นั่งดูตู้ของเล่นจัดตู้ของเล่นอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออมันก็ฟินนะเออจริง <chuckles>
แบบ แบบเอ๊ะเจ้านี้จัดแปลกๆว่ะเอ๊ะจัดใหม่ดีกว่าแบบเป็นวัตถุบางทีก็แบบอ่ะตังเหลือสั่งของเปีย <laughs> แค่นี้
เออเนาะ
สั่งอุปกรณ์ไอทีมาเอ้ย
อืม
happy ว่ะมีความสุขอะนอนจองของกินแบบ
ทำนู่นทำนี่อืม เออเนาะก็ถือว่า
สรุป safezone ก็คือ อาจจะไม่ใช่คนก็ได้อาจจะเป็นวัตถุสิ่งของก็ได้ณตอนนี้
ใช่ใช่เป็นอย่างนั้นได้เหมือนกันอย่างที่บอกอะแหละเออ
อะไรก็ได้ที่ทำให้สบายใจ
ใช่
ดีหมด
อืมดีหมดเลย แต่มันก็เป็นแต่มันก็ต้องเป็นสิ่ง
อ๋ออะไรก็ ทำแล้วสบายใจก็ดีแค่ตัวเรานะไม่แบบต้องไปลำบากคนอื่นนะอันนี้
ใช่
ไม่ได้
<chuckles> ไม่ใช่แบบว่าไม่ใช่มึงแบบไปฆ่าคนเออกูฆ่าเพราะความสบายใจไว้เงี้ยมันก็ไม่ใช่ได้ไง <laughs>
อันนั้นไม่ใช่ safe zone อันนั้นมัน
เออ
เป็นเรื่องที่ผิดอาชญากรรม
อาชญากรรมไอ้เหี้ย ต้องดูสิ่งที่เราทำด้วยว่าเออเฮ้ยเราสบายใจแล้วมันลำบากคนอื่นไหมเออ อะไรอย่างนี้ด้วยนั่นแหละก็อย่างที่บอกอ่ะมันก็เป็นเหมือนการตอบคำถามที่แล้วไปอีกเพิ่มอีกว่าก็เออ มันก็คือการทำอะไรก็ได้อะที่ทำให้เราสบายใจอืมแต่ก็ไม่ลำบากคนอื่น
โอเคครับสำหรับหัวข้อ safezone คุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ถ้าใครมีแนวคิดที่นอกเหนือจากเราหรือว่าคนที่ ยังมีปัญหา safezone ของตัวเองในปัจจุบันยังหาไม่ได้บ้างหรือว่ายังค้นพบไม่เจอก็สามารถมาระบายกันใน คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมกับคุณฮึดก็ขอลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ